The Truth เจาะลึกจริง
มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านของหมอเหรียญนะคะก็ซัดเดือดกับสิระค่ะปิดทางเข้าโรงพยาบาลสนามโวยสร้างโรงพยาบาลไม่ขออนุญาตท้ารีบไปแจ้งความรอหมายจับอยู่ค่ะพร้อมทั้งไปฟังคลิปที่โต้กันอย่างดุเดือดด้วยค่ะจากกรณีที่ทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้เปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนนำไปจัดตั้งห้อง ICU สนามสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 อาการรุนแรงรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามให้ผู้ป่วยที่มีอาการในกลุ่มสีเหลืองมาใช้บริการเพราะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากที่ต้องเร่งสร้างเตียง ICU สำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตเนื่องจากทุกวันนี้ไม่มีการคัดกรองผู้ป่วยชัดเจนผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตต้องใช้ห้อง ICU เพิ่มขึ้นรายวันต่อมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของนายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้มีการรับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านเขตหลักสี่เพื่อขอคัดค้านและขอให้ตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ 14 ของหมอเหรียญทองว่าเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของกฎหมายหรือไม่รวมถึงขอให้ตรวจสอบการรับบริจาคเงินทั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านกังวลต่อความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่เนื่องจากโรงพยาบาลสนามตั้งใกล้ชุมชนตลาดและห้างสรรพสินค้าทั้งนี้ทางด้านของนายสิระค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาพบว่าได้มีการเตรียมพร้อมที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วอาทิมีการกางเต็นท์ในพื้นที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและจะนำเรื่องนี้เข้าหารือกับกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบโดยจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเช่นกระทรวงสาธารณสุขพลตรีนายแพทย์เหรียญทองสำนักงานเขตหลักสี่ส่วนการขอรับบริจาคเงินที่ล่าสุดพบมียอดบริจาคกว่า 2 ล้านบาทนั้นหมอเหรียญทองต้องชี้แจงรายละเอียดเพื่อความโปร่งใสโดยเราจะไปฟังเสียงนะคะที่ทางด้านของนายสิระได้มีการโต้ตอบกับทางด้านของหมอเหรียญซึ่งบอกเลยว่าดุเดือดมากค่ะ
ปัญหาอยู่ที่ว่าประชาชน ฟรีไหม ฟรีแล้วไปคิดกับสสไปคิดเงินกับสปชหรือเปล่า ไปเก็บเงินที่สปชหรือเปล่า ก็คือว่า ก็คือทำไม่ขออนุญาตใครแต่ ผมทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร ผมทำหน้าที่ แล้วคุณหมอสามารถทำผิดกฎหมายได้เหรอ แล้ว คุณหมอบอกทำเพื่อประชาชนทำฟรีฟรีแต่คุณหมอไปเบิกเงิน กับสปช ประชาชนรู้ใช่ไหม ทำเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่า เดี๋ยว คุณหมอไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลยใช่ไหม ถูกไหม ไม่ได้ขออนุญาตเดี๋ยวผมจะให้เขตไปดำเนินการนะโอเค คุณหมอวันนี้เราก็เป็น คนของประชาชน ทำช่วยประชาชนนะแต่ไม่ใช่ต้องมาทำผิดกฎหมาย ใคร หน้า ไหว้หลังหลอก บอกฟรีแต่ก็ไปคิดตังค์ โอ้โห
ล่าสุดค่ะทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาก็ได้ออกมาโต้โดยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่าด่วนที่สุดกับเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อกรุณาทราบว่าสส.สิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐและสำนักงานเขตหลักสี่ได้ปิดทางเข้าพื้นที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินด้วยเหตุผลว่าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้รักษาผู้ป่วยฟรีทั้งยังรับเงินบริจาคและปล่อยน้ำเสียลงท่อระบายน้ำผมขอเรียนให้สาธารณชนทราบทั่วกันว่า 1. ผมไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินจากเขตหลักสี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงเพราะนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินจากการระบาดโรคตามพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินและเป็นสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยอาการหนักต้องใช้ ICU สนามจำนวนมากซึ่งขณะนี้ได้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากทุกวี่วัน อีกทั้งหอผู้ป่วยสนามที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ก็เพื่อรับและส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 อาการปานกลางค่อนข้างหนักซึ่งจะกลายเป็นผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วซึ่งขณะนี้มีอยู่ทุกโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนตลอดจนโรงพยาบาลสนามอีกจำนวนมากที่ต้องการส่งต่อดังนั้นผมจะไม่สามารถเสียเวลาดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างให้ถูกต้องตามกฎหมายดังเช่นสถานการณ์ปกติเพราะไม่ทันการกับชีวิตผู้ป่วยที่ต้องสูญเสียไป และผมขอประกาศตนทำผิดกฎหมายด้วยความจงใจเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมากที่จะส่งต่อมาจากโรงพยาบาลต่างๆให้ทราบทั่วกันทั้งนี้ผมขอท้าให้สส.สิระเจนจาคะและสำนักงานเขตหลักสี่แจ้งความดำเนินคดีผมโดยด่วนที่สุดด้วย 2. การรักษาผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่จะเปิดในสัปดาห์หน้านี้ผมจะเบิกค่ารักษาพยาบาลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ตามอัตราที่สปสช.จ่ายซึ่งเป็นอัตราจ่ายที่ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายจริงทั้งนี้ผมได้ประกาศเสมอว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลเอกชนไม่มีความพึงประสงค์รับเงินบริจาคแต่ด้วยประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมากขอร่วมบริจาคเงินกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะผมจึงตัดสินใจเปิดบัญชีรับเงินบริจาคชื่อบัญชีว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพื่อผู้ป่วยโรคร้ายแรงธนาคารไทยพาณิชย์ 0273 สาขาบิ๊กซีแจ้งวัฒนะเลขที่บัญชี 273 241 2795 และบัญชีนี้ไม่ใช่บัญชีส่วนตัวของผมเป็นบัญชีของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งเป็นนิติบุคคลที่มีผู้ตรวจสอบบัญชีทั้งยังไม่มีการเบิกจ่ายจนกว่าการใช้จ่ายจะชัดเจนและผ่านการตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชีเสียก่อนอีกด้วย 3. สำหรับการปล่อยน้ำเสียสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะนั้นโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินยังไม่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะปล่อยน้ำเสียตามข้อกล่าวหาได้อย่างไรอีกทั้งน้ำเสียของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี้จะมีระบบปั๊มคลอรีนเพื่อการฆ่าเชื้อที่เป็นไปตามข้อกำหนดของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข 4. ถึงแม้ผมจะไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินแต่ผมได้ดำเนินการขออนุญาตจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสผอ.ไปยังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขก่อนหน้านี้แล้ว 5. การที่สส.สิระเจนจาคะผู้แทนเขตหลักสี่และสำนักงานเขตหลักสี่ร่วมกันปิดทางเข้าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินผมขอให้ประชาชนรับทราบทั่วกันว่านี่คือการปิดกั้นทางรอดของชีวิตผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักในสถานการณ์ฉุกเฉินจากการระบาดของโรคนี่คือการทำหน้าที่ของสส.สิระเจนจาคะและสำนักงานเขตหลักสี่ผมและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่ได้เสียหายอะไรมีแต่พสกนิกรใต้ร่มพระบารมีที่จะเสียชีวิตจากการกระทำของสส.สิระเจนจาคะและสำนักงานเขตหลักสี่จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกันว่า นักการเมืองและข้าราชการเขตหลักสี่มันเลวระยำอย่างนี้ผมรอหมายจับอยู่นะครับส่วนผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักจำนวนมากที่จะส่งต่อในสัปดาห์นั้นรอวันตายครับหมายเหตุขอเชิญทำข่าวเรื่องนี้ให้มากๆเลยนะครับส่วนผมและทีมงานขอพักผ่อนก่อนนะครับ
เปิดคลิปหมอวรงค์สุดเดือดฝากถึงสิระป่วนหมอเหรียญทองทำโรงพยาบาลสนามซัดสสเกเรร้องนายกช่วยกำราบจากที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้เปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนนำไปจัดตั้งห้อง ICU สนามสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 อาการรุนแรงรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามให้ผู้ที่มีอาการในกลุ่มสีเหลืองมาใช้บริการนั้นทั้งนี้ในการดำเนินการดังกล่าวเพราะเป็นเรื่องจำเป็นมากที่ต้องเร่งสร้างเตียง ICU สำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตเนื่องจากทุกวันนี้ไม่มีการคัดกรองผู้ป่วยชัดเจนผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตต้องใช้ห้อง ICU เพิ่มขึ้นรายวันขณะที่นายสิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรอ้างว่าได้รับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านเขตหลักสี่เพื่อขอคัดค้านและขอให้ตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ 14 ของหมอเหรียญทองว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมายหรือไม่รวมถึงขอให้ตรวจสอบการรับบริจาคเงินทั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านกังวลต่อความปลอดภัยทางด้านของสาธารณสุขการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่เนื่องจากโรงพยาบาลสนามตั้งใกล้ชุมชนตลาดและห้างสรรพสินค้าโดยนายสิระได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองและพบว่าได้เตรียมพร้อมตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วอาทิมีเต็นท์กลางในพื้นที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบโดยจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเช่นกระทรวงสาธารณสุขพลตรีนายแพทย์เหรียญทองสำนักงานเขตหลักสี่ส่วนการขอรับบริจาคเงินที่ล่าสุดพบมียอดบริจาคกว่า 2 ล้านบาทนั้นหมอเหรียญทองต้องชี้แจงรายละเอียดเพื่อความโปร่งใส ซึ่งต่อมาหมอเหรียญทองได้ออกมาโต้โดยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุข้อความบางช่วงที่สำคัญว่ากราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อกรุณาทราบว่าสสสิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐและสำนักงานเขตหลักสี่ได้ปิดทางเข้าพื้นที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินโดยเหตุว่าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้รักษาผู้ป่วยฟรีทั้งยังรับเงินบริจาคและปล่อยน้ำเสียลงท่อระบายน้ำผมขอเรียนให้สาธารณชนทราบทั่วกันว่าผมไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินจากเขตหลักสี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงเพราะนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินจากการระบาดของโรคตามพรกสถานการณ์ฉุกเฉินและเป็นสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยอาการหนักต้องใช้ ICU สนามจำนวนมากซึ่งขณะนี้ได้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากทุกวี่วันอีกทั้งหอผู้ป่วยสนามที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ก็เพื่อรับการส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 อาการปานกลางค่อนข้างหนักซึ่งจะกลายเป็นผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วซึ่งขณะนี้มีอยู่ทุกโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนตลอดจนโรงพยาบาลสนามอีกจำนวนมากที่ต้องการส่งต่อดังนั้นผมจะไม่สามารถเสียเวลาดำเนินการขออนุญาตก่อสร้างให้ถูกต้องตามกฎหมายดังเช่นสถานการณ์ปกติเพราะไม่ทันการกับชีวิตผู้ป่วยที่ต้องสูญเสียไปและผมขอประกาศตนทำผิดกฎหมายด้วยความจงใจเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมากที่จะส่งต่อมาจากโรงพยาบาลต่างๆให้ทราบทั่วกันทั้งนี้ผมขอท้าให้สสสิระเจนจาคะและสำนักงานเขตหลักสี่แจ้งความดำเนินคดีกับผมโดยด่วนที่สุดล่าสุดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมรักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวพร้อมคลิปวิดีโอฝากถึงนายสิระด้วยว่าต้องเปิด ICU สนามช่วยชีวิตประชาชนในฐานะที่พวกเราคนไทยมีส่วนสนับสนุนคุณหมอเหรียญทองทำ ICU สนามเนื่องจากสภาพตอนนี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่มีความรุนแรงเมื่อเชื้อรุนแรงประชาชนก็มีความจำเป็นต้องใช้ห้อง ICU มากขึ้นผมคิดว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์ต้องจัดการปัญหานี้นะครับเพราะ ICU สนามนั้นอยู่ไม่นานเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็ต้องยุติช่วงนี้ขอให้เปิด ICU ช่วยประชาชนไปก่อนถ้าช้าไปอีกประชาชนจะเสียชีวิตมากกว่านี้แล้วนายสิระจะรับผิดชอบชีวิตประชาชนได้หรือไม่กราบขอนายกลงมาดูแลเพราะตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินโรงพยาบาลสนามจึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่าปล่อยสสมาเกเรน่าห่วงตอนนี้คือชีวิตประชาชนถามสสท่านนั้นถ้าประชาชนเสียชีวิตใครจะรับผิดชอบเอาการเมืองออกไปก่อนช่วยชีวิตประชาชนก่อน หมอเหรียญทองเพาะเคยกาสิระทั้งครอบครัวประกาศเลือกตั้งครั้งหน้าเลิกเลือกอาจารย์ชูชาติให้กำลังใจประชาชนรู้ใครคนดี กลายเป็นประเด็นบานปลายไปแล้วสำหรับการโต้คารมอย่างดุเดือดระหว่างนายสิระเจนจาคะกับหมอเหรียญทองจากเรื่องการสร้างโรงพยาบาลสนามแถวแจ้งวัฒนะในการรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกระทั่งหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ตัวนายสิระถึงการกระทำดังกล่าวว่าไปขัดขวางการช่วยเหลือประชาชนหรือไม่ทั้งนี้จากที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้เปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนนำไปจัดตั้งห้อง ICU สนามสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 อาการรุนแรงรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามให้ผู้ที่มีอาการในกลุ่มสีเหลืองมาใช้บริการโดยในการดำเนินการดังกล่าวเพราะเป็นเรื่องจำเป็นมากที่ต้องเร่งสร้างเตียง ICU สำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตเนื่องจากทุกวันนี้ไม่มีการคัดกรองผู้ป่วยชัดเจนผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตต้องใช้ห้อง ICU เพิ่มขึ้นรายวันต่อมานายสิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรอ้างว่าได้รับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านเขตหลักสี่เพื่อขอคัดค้านและขอให้ตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ 14 ของหมอเหรียญทองว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายหรือไม่รวมไปถึงให้ตรวจสอบการรับบริจาคเงินทั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านกังวลต่อความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่เนื่องจากโรงพยาบาลสนามตั้งใกล้ชุมชนตลาดและห้างสรรพสินค้านอกจากนี้นายสิระยังได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองและพบว่าได้เตรียมพร้อมตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วอาทิมีเต็นท์กางในพื้นที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบโดยจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลล่าสุดคุณหมอเหรียญทองได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีนายสิระอีกครั้งภายหลังจากที่มีคนออกมาโจมตีถึงพฤติกรรมของสสบางคนเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีก็ลงมาดูแลว่า ผมไม่มีเวลาที่จะสัมภาษณ์ตอบโต้กับนายสิระเจนจาคะ เพราะผมไม่ต้องการเสียเวลากับผู้แทนราษฎรอย่างนี้ ผมต้องการใช้เวลาอันมีค่าทุ่มเทให้กับการรับส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักที่จะต้องเข้า ICU สนาม ในโรงพยาบาลสนาม พลังแผ่นดินที่ผมกำลังเร่งมือ แต่ถูกป่วนจนทำให้รถส่งเครื่องมือแพทย์ไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลสนามเพื่อการติดตั้งได้ จนทำให้กำหนดการรับการส่งต่อผู้ป่วยอาการหนักที่จะเริ่มในวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคมนี้ ตามที่ผมประกาศไว้ต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากการติดตั้งระบบ ICU และเครื่องมือแพทย์สำหรับผู้ป่วยอาการหนักตลอดจนระบบความดันลบแบบ AIIR ไม่สามารถติดตั้งได้ การเลื่อนกำหนดการออกไปในแต่ละวันคือชีวิตผู้ป่วยโควิด -19 อาการหนักที่ต้องสูญเสียโอกาสไป ดังนั้นผมขอเชิญให้นายสิระเจนจาคะใส่ความให้ร้ายผมไปตามสบายในรายการสัมภาษณ์ต่างๆ ผมจะไม่ลดตัวกับสสตัวนี้ ไม่ได้กลัวสสตัวนี้หรอกนะครับ แต่ไม่ขอเสียเวลาด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน ช่วยชีวิตผู้ป่วยอาการหนักจำนวนมากได้เมื่อนั้น ประชาชนจะรู้ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไป ท่านจะเลือกนายสิระเจนจาคะ เป็นผู้แทนราษฎรอีกหรือไม่สำหรับผมซึ่งเป็นคนที่ลงคะแนนเลือกนายสิระเจนจาคะกันทั้งครอบครัวพร้อมพนักงานในสังกัด เพราะต้องการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมขอประกาศว่าเลือกตั้งครั้งหน้า ผมและครอบครัวตลอดจนพลพรรคของผมจะไม่สนับสนุนนายสิระเจนจาคะอีกต่อไป บุคคลนี้คบไม่ได้ครับ หน้าไหว้หลังหลอก เอาไว้สถานการณ์โควิด -19 ทุเลาลง และผมมีเวลาเมื่อไหร่ ผมจะตอบสัมภาษณ์นักข่าวครับ ประชาชนที่คิดว่าธาตุแท้ของผมเลวอย่างที่นายสิระเจนจาคะกล่าวก็อย่าสนับสนุนผม อย่าสนับสนุนโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ หรือโรงพยาบาลสนามที่ผมเป็นผู้ดำเนินการครับ ปล่อยให้คนที่ยังหลงเชื่อผม สนับสนุนผมไปเถิดครับ อย่างไรก็ตาม หลังข้อความนี้ของคุณหมอเหรียญทองได้เผยแพร่ออกมา ก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาร่วมให้กำลังใจกันอย่างมากมาย รวมทั้งนายชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกา ก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น ผ่าน Facebook สุชาติศรีแสงว่า ผมขอให้กำลังใจคุณหมอที่ต้องการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเสียชีวิต ใครเป็นคนดีหรือไม่ประชาชนตัดสินใจได้ครับ